สวัสดีครับเราก็มาอยู่ในเกม douluodalu กันนะครับในคลิปนี้ก็จะพาทุกท่านตัวกิจกรรมที่เข้ามาเลยครับผมนะเป็นการบิงโกหรรษาอีกแล้วนะครับ กิจกรรมนี้เนี่ยมันก็มีข้อดีอย่างหนึ่งคือมันไม่แพงนะแม้ว่าจะเข้าจุกจิกหน่อยนะครับผมจริงๆผมรู้สึกว่ามันน่าจะมาเกือบทุกเดือนเลยปะเนี่ยนะครับผมนะเหมือนล่าสุดก็เพิ่งมาไม่นานนี้เองนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะเราสามารถเลือกได้ว่าจะเปิดหรือไม่เปิดนะครับโดยรอบนี้เนี่ยเขาจะมาเกี่ยวกับทางด้านอาวุธลับนะครับ เอามาดูที่อาวุธผู้ปิดมาดูที่ของรางวัลหลักๆเขาเลยนะครับผม2ชิ้นนอไม่พอนะครับผมนะ หนึ่งดาวแดงนะครับผมนะเมื่อฝ่ายเราทำการใช้อาวุธลับโจมตีทุกหนึ่งครั้งเนี่ยนะครับ crit damage จะ up ให้ถังซานไอ้ถังลับเนี่ยเพิ่มขึ้น 5% นะครับผมสูงสุดที่ 100% นะครับ ก็คำว่าฝ่ายเราใช้อาวุธลับใช่ไหมก็ไอ้พวกควบคุมมันก็ยิงได้ พวก support มันก็ยิงได้ นะครับโดยเมื่อใช้ครบ20 ครั้งเนี่ยไอ้ตัว crit damage ก็จะเต็มที่ 100% ทันทีนะครับ สีแดงนะครับผมนะเมื่อวิญญาจารย์ฝ่ายอาวุธลับที่เหลือใช้การโจมตีนะครับผมนะถังลับเนี่ยจะเพิ่ม crit damage ของตัวเอง 50% นะครับผมนะสมมติเรามีสัก101ใช่ไหมก็จะกลายเป็น150นั่นเองนะครับและคำว่าอาวุธลับที่ และคำว่าวิญญาจารย์สายอาวุธลับที่เหลือเนี่ยผมนึกไม่ออกเลยนอกจากเซียวอูอาวุธลับนะครับ5ดาวแดงครับผมนะเมื่อถังลับเนี่ยใช้อาวุธลับต่างประเภทกันเนี่ยจะทำการอัปเกรด damage สุดท้ายของอาวุธลับเพิ่มขึ้น 30% ครับผมโดยอัพได้สูงสุดถึง 120% นะครับคำว่าอาวุธที่แตกต่างกันเนี่ยก็เหมือนยิงสาลี่ปื๊ดเสร็จเนี่ยรอบหน้าฟาดด้วยกรงล้อค้างคาวอะไรพวกนี้นะครับผมนะประมาณนี้เลยนะก็คือใช้ skill ที่มันมีสับกันนั่นแหละ นะครับ แล้วก็6ดาวแดง6ดาวแดงนะครับผม <coughs> ขอไปนะครับนะเป็นหวัดจะไม่หายนะครับ <coughs> ลูกทีมเนี่ยเมื่อลูกทีมใช้อาวุธลับที่แตกต่างกันนะครับนะเมื่อกี้เป็นของถังซานนะถังลับนะครับอันนี้เป็นลูกทีมเนาะก็เป็นพวกแบบสายควบคุมสายปีกสาย support สายโล่อะไรพวกนี้นะครับผมเมื่อลูกทีมใช้อาวุธลับที่แตกต่างกันนะครับผม damage สุดท้ายจากการโจมตีของอาวุธลับเนี่ยจะเพิ่มขึ้นอีก 30% สูงสุดที่ 120% นะครับผมนะก็ไอตัว5แดง6แดงในเงื่อนไขเหมือนกันนะครับเพียงแค่เป็นของถังลับเองกับของเพื่อนร่วมทีมนะครับก็จะเป็นการอวยอาวุธลับแบบสุดโต่งเลยนะครับผมสำหรับตัวกระดูกนี้นะครับผม ต่อมาเลยครับผมจะเป็นตัว จิตวิญญาณเทพนะครับผมนะซึ่งก็จะมาอวยทางด้านอาวุธลับเช่นเดียวกันนะครับ มาดูกันนะครับผมนะเมื่อทำ damage ใส่ศัตรูหลายคนเนี่ยทำการอัปเกรด damage เพิ่มขึ้น 80% ครับผมนะและเมื่อผ่านไป 10 turn เนี่ยจะทำการเพิ่มขึ้นอีก 16% นะครับแล้วก็มีการเพิ่มขึ้นตามจำนวนดาวปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดมาเรื่อยนะครับผมยิ่งสูงก็ยิ่งแรงนะครับแถมมี status พื้นฐานกับพวกข้างล่างด้วยนะครับผมตัดพื้นฐานของอาวุธลับเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก300กว่า3,732 นะครับผมส่วนข้างล่างเนี่ยคุณสมบัติของวิญญาจารย์อาวุธลับเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับผม 50% แล้วก็คุณสมบัติพื้นฐานอีก 50% นะครับผมก็นำมาเขียนว่าอาวุธลับโจมตีหนักเนาะก็คงจะเป็นการเพิ่มให้พวกแบบไม่แน่ใจว่าจะเป็นสายโจมตี หรือจะเป็นพวกแบบตัวอาวุธลับโดยตรงอย่างถังลับหรือเสี่ยวอูลับนะครับผมนะ เนี่ยก็อ่ะช่างมันนะครับผมเพราะว่าปัจจุบันนี้ที่ผมทำคลิปช้าเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าผมหาวิธีใส่ไอ้ตัวนี้ไม่ได้สักทีนะครับผมตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ ทีนี้ของรางวัลข้างล่างนะครับผมนะผมไม่พูดถึงอะไรสักอย่างเลยมีแค่อย่างเดียวที่ผมจะพูดถึงก็คือตัวกระดูก ประจำตัวนะครับก็จะมีทางด้านของ มังกรทะเลนะครับผมเสี่ยวไปนะครับแล้วก็ตัวถังเย่หัวนะครับผมก็จะเป็นพวกแบบเป็นกระดูกแบบ ประจำตัวปกตินะครับผมไม่ใช่ฟิวชั่นนะครับ นะ <coughs> ประมาณนี้เลยของทั้งหมดนะครับทีนี้ถ้าผมร้านค้านะราคามันไม่ได้แรงเลยนะครับผมนะแต่เดี๋ยวขอพูดถึงเรื่อง skin ก่อนนะครับ skin 19 บาทเนี่ยนะครับผมนะก็แนะนำให้คนซื้อแล้วก็ไปหาตัวที่มันยังไม่มีหรือเอาไป up ขั้นได้ครับผมนะ ในแบบว่า ต่างๆที่พวกคุณชอบนะครับคือตัว skin เนี่ยเมื่อคุณเปิดใช้เนี่ยมันจะมีการไปเก็บคอลเลกชันเนาะและ skin แต่ละตัวเนี่ยจะมีการ buff หรือ passive ส่วนตัวของมันเองนะครับบาง skin อาจจะเพิ่ม crit damage ให้วิญญาจารย์บาง skin อาจจะเพิ่ม crit rate บางอาจจะเพิ่มทำให้แบบ พวกเราโดน damage น้อยลงบางอาจจะทำ buff มาให้แบบเราตีแรงขึ้นอะไรอย่างนี้ครับผมมันมีหมดเลยนะครับให้เราลองอ่านดูเนาะชอบวันไหนก็อัดเวลไปก็ได้หรืออยากสะสมให้ครบก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ19 บาทเองนะผมจะซื้อนะเดี๋ยวผมจบนี่จะไปซื้อเหมือนกันแหละนะครับทีนี้ครับผมกิจกรรมนะครับผมกิจกรรมเนี่ย เรื่องตัวแพ็คเติมเงินเนี่ยผมว่าพวกเราไม่ต้องบอกอะไรกันเยอะเนาะคือถ้าเกิดอยากเติมก็ต้องเติมนะครับนะถ้าไม่เติมก็ไม่ต้องเติมนะครับแต่ถ้าเกิดคนที่จะเอาแค่แบบว่าตัวจิตอาวุธวิญญาณใหม่ แค่นั้นแล้วพอนะครับผมมันจะง่ายมากเลยนะครับก็คือคุณจบที่ 3,600 เพชรฟ้านะผมจบเลยการันตีอย่างแน่นอนนะครับนะออกเร็วออกช้าก็แล้วแต่คนนะครับผมนะหากออกเร็วก็อาจจะมีลุ้นชิ้น2ครับผมหากออกช้าก็คือการันตี1อันเหมือนที่ผมทำนะครับเท่านี้เลยนะครับแล้วก็อธิบายนิดนึงนะครับคำว่ารายวันเนี่ยจะดีทุกๆตี 5นะครับผมส่วนโปรโมชั่นเนี่ยก็คือซื้อครั้งเดียวแล้วหายไปเลยตลอดกาลนะครับจนจบกิจกรรมนะฮะ ทีนี้มาดูที่ของรางวัลที่ผมได้มาดีกว่านะครับผมนะก็คือตัวยานเทพเนาะเนี่ยมันอยู่นี่นะเห็นไหมมันอยู่นี่เลยนะครับผมแต่ผมยังใส่ไม่ได้นะครับนะ อาจจะเพราะว่ามันยังมีเขาเรียกว่าอะไรค่าตำแหน่งผมมันยังไม่สูงพอนะครับนะเดี๋ยวผม ฐานที่ใส่ไม่ได้นะผมทำมานานแล้วแหละนะครับไม่งั้นผมอัพคลิปแต่เช้าแล้วนะครับก็เลยว่ายอมแพ้แล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นใครรู้ก็บอกผมด้วยนะว่าผมขาดอะไรไป นะครับนะก็ประมาณนี้นะสำหรับกิจกรรมสั้นๆเล็กๆน้อยๆครับผมนะก็อย่าลืมนะผมยังจะพยายามเตือนผู้คนเสมอนะครับผมช่วงก่อนกิจกรรมเดือนเมษายนนะครับให้ทุกคนมีเพชรราวๆ 20,000 ขึ้นไปนะครับผม นะก็แน่นอนครับผมว่าน่าจะได้เติมบัตรกันอีกแล้วนะครับเพราะว่าช่วงกิจกรรมครบรอบปีพวกนี้เนี่ยนะครับ มันจะมีการใช้เพชร ซื้อของซื้อของซื้อของทุกวันนะครับผมแล้วพอใช้ไปครบถึงประมาณหนึ่งเนี่ยมันจะคืนเพชรทั้งหมดนั้นให้เราคืนนะครับผมแล้วก็ให้เราไปซื้อของในเฟสต่อไปพูดง่ายๆคือเหมือนเราได้ของฟรี นะครับผมแบบนั้นเลยนะครับนะอธิบายสั้นๆให้เข้าใจแค่นั้นเองแล้วก็รวมถึงตั๋วด้วยนะครับผมในช่วงนั้นจะเป็นของถังซานอาชูล่า SP มานะครับผมเก่งเรื่อง PVP นะครับตีกระดูกก็เก่งเหมือนกันนะครับผมแต่อาจจะไม่ได้เก่งเท่ากับตัวบางตัวที่จะมาต่อจากมันในอนาคตก็คือตัวจากพัดหนอนน้ำแข็งนะครับผมไม่งั้นก็ ต่างประเทศหรือแบบว่าพวกที่ได้ต่างเซิร์ฟเนี่ยเขาคงไม่พูดกันหรอกเนาะเพราะงั้นเราก็แสดงว่ามันก็อาจจะเก่ง PVP มากๆจริงๆแต่ก็อาจจะไม่ได้สุดทางด้าน PVE ถึงขนาด ตัวอื่นนะครับแต่ก็เป็นการตัดสินใจในอนาคตนะครับผมนะอันนี้ก็แค่แบบว่าพูดเตือนไว้นิดหน่อยเพียงเท่านั้นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะสวัสดีครับผม